ใกล้ๆมันจะไม่
ถามพระอาจารย์ว่าเจ้าไปวัดจะม่วงเจ้าเขาจะวัดยังมันแรงสิ
แม่นยามมื้อแลง
ไปเนี่ยไปยังมันแรง
ไปเรื่องแต่เพิ่นสิใช้บางมื้อก็ไปเอายาสูบ
เห็นไหม
ไม่เสียต้องมา
อืม
ไปให้เพิ่น
ไม่เห็นเสียนะ
บางมื้อก็ไป
หมอเจ้าถือกล้องของเรานี่แหมเจ้าถ่ายกล้องเราแหมเออ
เอามาตรงนี้ อันนี้ตั้งแล้ว
โอ้ยจะมาย่านแต่นอกกล้อง
เอามา รู้จะถ่าย
ยามมื้อแลงก็ไปเล่นนำเพิ่นมันบ่มีหมู่
พอเห็นที่เสียบ่เห็นบ่เห็น
เออนี้ก็ได้มันจะได้สองมุม
เนี่ย
เอาละ
ตะกี้เราอยู่บ้านไหนพระอาจารย์นี่
บ้านหนองแสงบ้านหนองแสงบ้านหนอง
ฮะ
บ้านหนองแสง
แสง บ้านหนอง
ทางไหน
ไกลไหมเนี่ย
แสงตำบลนาโพเนี่ยนี่ใกล้ๆเลยบ้าน
บ้านหนองแสงอยู่ไสก็บ่เคยได้ยินบัด
หนองแสง
โอ้
หนองแสง
เลยป้านั่นไป
แม่นนี่แม่น
ฉันฮอดป้าเห็ดมันสิเยี่ยวนั่นก่อนเออนั่นที่บ้านเรา
แม่นแม่นหนองแสงนาโพแม่นแม่นแม่น
โอ้บ้านหนองแสง
แม่น
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นบวชอยู่พู้น อยู่บวชอยู่ บวชวัดบ้านตำแยนี่ล่ะ
อืม
อันพระครูสุวรรณเป็นอุปัชฌาย์แต่ว่าเพิ่นไปจำพรรษาปีแรกๆอยู่บ้านนาโพ
อืม
เสียหูจักว่าพระครูสุวรรณ
ไม่
สุวรรณสังฆการ
เพิ่นอยู่ไสนี่
เพิ่นมรณภาพไปแล้ว
อุปทาน โอ้
ก็บ้านเราก็เอิ้น
แสดงว่าท่านบวช
หลวงปู่ทอง
พอได้ อายุครบบวชก็บวชยาวมาจนถึงบัดนี้เนาะ
แม่นตอนบวชนี่หลอกสิหลอกไปบวชเพิ่นเดะ
ก็เพราะว่า 20
เด้ เป็นหยังคือได้หลอกไปบวชเป็นหยังคือว่าหลอก
เพิ่นบ่อยากบวช
อืม
มันเป็นคนจั่งใดมันมึนแหม
เออ
แล้วบัดนี้ก็เลย แบบว่า อัน ปู่เพิ่นนั่น
เออ
อยู่วัดบ้านหนองแสง
อืม
ก็เลยหมู่ทางบ้านนี่หมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นก็เลย อยากให้บวชแต่ว่าบ่บวชก็เลยว่า
อืม
ท่านไม่บวช
เฮ็ดกลว่าเอาขันดอกไม้ไปเขาแหน่หมู่เขาสิเข้านาค
เออ <laughs> อืม
หมู่เขาสิเข้านาคก็เลยไปเลยเดะไป
แล้ว
เออ
จะจักปีนี่ตั้งแต่อายุจักปี
20ครบบวชล่ะ
ผมบวชพอดี
แม่นครับ
แล้วก็ยังไม่สึกเลยจนถึงปัจจุบันก็ 20 พรรษา
แม่นครบบวชบัดนี้ไปก็ ถือขันดอกไม้ไป
เออ
เขาถ่าอยู่หั่นละสองคนว่าซั่นนะ
อืม
ไปนี่เอาไปแล้วก็สิหนีมึงสิหนีไปไสอีกว่าซั่นนะ
เออ
มึงนะผู้หนึ่งว่าซั่น
<laughs> ไปจังได๋บัดนี้อาการเรา
บวชตัว
เออ
บวชแล้วก็บวชแล้วไปจำพรรษาวันนะพวกบ่สึกเลยล่ะมาบอกสึกก็สึกไปบอกเจ้าบอกข่อยบวชข่อยบ่สึกแล้วว่าซั่นนะ
ไปจำพรรษาอยู่ไสก่อน
โอ้
บ้านนาโพ
วัดบ้าน
วัดโพธิ์ศรีสะอาดบ้านนาโพ
โพธิสะอาดเนี่ย
อืม
อยู่ไส
วัดโพธิอาจหลวงปู่ศิลา
บ้านนาโพ บ่นี่แหม
บ่นี่
คนละวัด
บ้าติ
นี่บ้านนาโพตำบลนาโพนี่แหมแต่ว่าชื่อว่าวัดโพธิ์ศรีสะอาด
ตำบลนาโพ เอออยู่
อ๋อคือค่ะ
วัดเขาทางเข้าบ้านน่ะ
กาฬสินธุ์
นี่แหมอยู่บ้านนาโพเลยล่ะอยู่ใน
โอ้จังหวัดทางบ้านนาโพ
แม่นอยู่ในบ้านนาโพเลย
โอ้นั่นบ้านหนองหลุบเนาะเฮาบ้านเราบ้านหนองหลุบหลุบ
อันนั้นมันหนองหลุบ
ตำบลนา
นาโพ
เพิ่นจำพรรษาอยู่หั่น3
โพ
ปี3 พรรษา
เออ
ก็เลยมาอยู่บ้านตำแยอีก3 พรรษา
บูย
บัดนี้เพิ่นก็เลย
อืม
ไปเห็นอันนั้นล่ะ เห็นอันวัดเพิ่นฝันเกี่ยววัดนั่นล่ะ
แต่เป็นจั่งใดไปฝันเกี่ยวเพิ่นเว้าสู่ฟังคือจั่งใด
แม่นแม่นฝันเกี่ยววัดบัดนี้ก็เลย กลายไปเอ้าวัดป่าอยู่นี่ก็มีติเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบ่เคยเห็นป่านั้นเดะขนาดอยู่ใกล้ใกล้
สมัยแต่กี้ตุข่อยมาเก็บเห็ดก็บ่ทันมีเดะ
บ่ทันหกวันนี้ดอก
เออบ่ทันได้ว่าเป็นวัดอยู่ในหั้นแหมบ่รู้จักว่ามีวัดหรือมันบ่ทันมีซ้ำพู้นล่ะ
แม่น แม่น บัดนี้เพิ่นก็เลยฝันนั่นล่ะ
อืม
ฝันว่ามี อยู่ในหั้นล่ะ
อืม
ฝันว่าเพิ่นได้ไปเห็นอยู่ในหั้นล่ะ เป็นชีผ้าขาวเป็นหยังเป็นต้นไม้ต้นหยังเพิ่นเข้าไป เพิ่นก็ไปกับอุปัชฌาย์เพิ่นนั่นล่ะว่าเอ้ามีป่าอยู่นี่ตั่วนี้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากไปอยู่เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นสิว่าหยังบ่น้อว่าซั้นว่าถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่ว่าหยังเดะเพิ่นก็
ผู้ฝัน เห็นนี่ให้อยากให้ไปเฮ็ดหรือตั้งเลาตั้งไป
บ่เลาอยากไป
เออ
เลาอยากไปว่า
อืมอยากไป
ว่า เขาอยากให้ไปเฮ็ดอิหยังอยู่หั้นจั่งซี้แหมไปเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม
อืม
บัดนี้เพิ่นไปคืนแรกนี่ไป
อืม
ก็ขออุปัชฌาย์เพิ่นเพิ่นก็ว่าไปก็ไป พอแต่เพิ่นเข้าไปเห็น คือในฝันเลยต้นไม้โคนอิหยังก็คือในฝันเบิดขนาดบ่เคยเห็นเดะนี่
อืม อืม
ที่หม้องลงน้ำข้างในนั่นล่ะหม้องแรกเลย
ลงน้ำ
อยู่ข้างในป่าพู้นบ่แม่นอยู่ข้างนอกเดะข้างนอกเขาก็เป็นอันนี้เดะจั่งเป็นวัดอยู่ข้างแต่ก่อนอยู่ข้างในพู้นเดะในป่าพู้นในป่าเรา
อืมอืมอืม
ชุมชนพู้นเดะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นไปอยู่หั้นล่ะก่อน
แต่กี้ไปสร้างอิหยังอยู่หั่น
ไปก็วัดอยู่ทางในนี่ ไปเฮ็ดอยู่ทางในเดะ
ก็จังว่าอยู่ทางในมันมีสร้างอิหยังก่อนเริ่มแรกอยู่หม้องหั้น
มีก็เฮ็ดเป็นกุฏิซื่อซื่อกุฏิน้อยหลังเดียวอยู่แล้วก็เป็นเฮ็ดเป็นโรงฉัน
เออ เออ
เฮ็ดเป็นหม้องพัก แล้วก็จั่ง
ท่านก็ประจำอยู่ข้างในองค์เดียวเลยใช่ไหม
แม่นแล้วก็มีเพื่อนมาอยู่มีพระคุณเจ้าก็มาอีกแต่ว่าก็มาสร้างศาลา
แต่ก่อน
สร้างกุฏิอีกแล้ว เพิ่นก็มีผู้จิตศรัทธาบริจาคที่
เราเคยไปธุดงค์อยู่ไสจั่งใดบ่เคยไปไกลไกลบ่
ไปเดะไปทั่วไปแต่ว่าเพิ่นบ่
เออ
ไปแต่ว่าเลาเป็นคนบ่ค่อยอันนั้นแหมเป็นลูกอาจารย์เพิ่นนี่หลายแต่เพิ่นบ่ค่อยบอกคน
เราไป เออถามเราเราบ่บอกดอก
บ่
เราไปเรียนวิชาแนวหมู่นี้มาจากไส
นำอันนี้เพิ่นก็มีนี่นำอั่นอุปัชฌาย์เพิ่นก็มี
อืม
ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็เที่ยวหาหลวงปู่หินนี่ล่ะ
อืม
กับพวกอาจารย์โข บัดนี้เพิ่นดังขึ้นมาเพิ่นก็เลยเซาไปเพราะว่ามันเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้
อืม กับไผ
กับหลวงปู่นี่ หลวงปู่ศิลานี่
อืม
แต่ก่อนนี่เพิ่นประจำเดะเพิ่นไปประจำประจำไปเดะ
กับว่าอยู่บ้านธาตุนี่
แม่นตอนอยู่บ้านธาตุ
เจ้าเคยได้ไปนำเลาบ่
ตอนนั้นบ่ได้ไปเดะ
เออ
ตอนนั้นบ่ได้ไปคือเพิ่นสิไปประจำเลยเดะ
โอ้บ่ถามเลาโอ้ยบ่ได้ไปดอกโดนๆไป
เลาว่าซื่อซื่อ
เออนี่แหละเราบ่อยากเว้าอิหยังสู่ฟังแหม
คือเลาบ่อยากอวดว่าเป็นลูกศิษย์ผู้นั้นผู้นี้ซื่อเดะ
เออ อืม
แต่ก่อนนี่เขาเจ้าไปประจำเลยเป็นเหรียญเป็นหยังที่เขาเจ้าเอามาแต่ก่อนนี่โอ้ยมาบักหลายหนึ่งมีเหรียญมาแจกลูกศิษย์ลูกหา
เราก็เว้าอยู่ว่าเคยไปแล้วได้เหรียญมาหลวงปู่ให้เหรียญมาจักไปไสแจกผู้ใดแน่เราเว้าจั่งซี้ล่ะ
แจกแม่น
เราก็บ่ได้ว่าได้ไป
อ๋อ
นั่นเดะเราว่าไปเล่นไปเล่นนำเพิ่นซื่อๆว่า
นี่ล่ะตั้งแต่ก่อนตอนอยู่ในเราพู้น
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าจั่งซั้นซี้เพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่ลายเพิ่นเอิ้น
โอ้ฉายาเราแต่กี้
แม่นไปหากันพ่อใหญ่ลายว่าซั้นว่า
เออ
อันปีอันช่วงนั้นมันเป็นปี61จั่งใด
อืม
มันปี61หรือปีมันเป็นปี60ปีหน้าเจ้าสิได้วัดอยู่ดอกขนาดอยู่ในเราเดะ
โอ้อยู่ในตั้นประวัติเรามีอยู่ว่าหลวงปู่ว่าปี62ว่าซั่น
แม่นนั่นล่ะ
เออเราก็ได้อีหลี
เราก็งึดอยู่เดะว่ามันสิได้ได้จั่งใด
เออ
กูอยู่ในเรามันสิเป็นวัดได้จั่งใดก็พอดีเขาเจ้าก็บริจาคที่
เออ
แต่ก่อนเขาเจ้าก็ไปประจำมันตั่ว
อืม
ไปเล่นนำเฒ่าประจำไปอยู่วัดวัดป่า
ไปแต่หลวงปู่ศิลาท่านได้ดังปานนี้
แม่นตั้งแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียวไปเลี้ยงยาวอย่างเดียวเลยบ่ได้ไปนำเพิ่นมันคาย้ายเที่ย นั่นล่ะที่
โอ้เราเป็นผู้ไปก่อนหมู่ตัวคันเว้าอยู่นี่เสีย
แม่นกับพวก
เออ
อาจารย์โขงพวกคนนี้ล่ะที่ไป
อืม แล้วหมู่ตัวนี้หมู่นั้นเขามารุ่นเราหมดว่าซั่น
ประจำ แม่น
หมู่ดังๆอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นก็คือเพิ่นไปจากว่าอยากเป็นลูกศิษย์ผู้นั้นผู้นี้เพิ่น
เออนั่นล่ะเราบ่อยากเว้าเราบ่บอก
บ่เดะบ่
เจ้าได้ไป หาเราตั้งแต่ช่วงใด
ก็ตั้งแต่อยู่พี้ล่ะอยู่แต่อยู่วัดบ้านตำแย
อืมเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้
อยู่วัดบ้านตำแยพี้แหล้วก็
อืม
ตั้งแต่พรรษาที่สี่
อืม
พรรษาที่สี่ ก็จากหั้นก็ตลอด
คนศรัทธาท่าน ตอนท่านประมาณอายุเท่าไหร่ที่ว่าเริ่มมีชื่อเสียง
แต่เรื่องมีชื่อเสียงก็ตั้งแต่ที่พี้เดะตั้งแต่ก็ มีชื่อเสียงนี่มันก็มาเรื่อยเรื่อยเดะก็คือ
อืมช่วยเหลือคนเยอะใช่ไหม
แม่นแบบว่าบ่ได้ว่านั่นว่านี่เดะ
อืม
ช่วยเหลือ
แต่ว่าคันเรื่องผีเรื่องหมู่นี้นี่เริ่มต้นนี่คือ
เออเรื่องผี ช่วยเหลือคนเนาะ
มาบ้านตำแยนี่พรรษาที่สี่ที่ห้า
อืม
ขนาดภาษาแค่สี่ห้าภาษาเอง
สิถามเจ้าอยู่เป็นหยังเขาคือเอิ้นว่า
ไล่ปอบแล้ว
เออ
ไอ้
ผีญาติ
ญาผู้ต้นผีย้าน
ผีย้าน
อืมแล้วคำว่าผีย้านมาจากไส
คำว่าผีย้านเพิ่นคันผีนี่มันย้านโลดคันเห็น
เออ
มันเป็นหยังว่าติเพิ่น